ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บัณฑิต Make It Yourself นะครับ วันนี้ผมจะมาคุยในคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องของการต่อเกลียวท่อน้ำประปานะครับ โดยโจทย์ก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราไม่มีเทปพันเกลียวตัวนี้นะครับ เราจะใช้อะไรแทนได้นะครับ ซึ่งผมก็ลองหาวัสดุที่ใกล้เคียงเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ได้มาสองสิ่งที่มีที่บ้านนะครับ ก็คือสิ่งแรกคือเป็นถุงพลาสติก ใส่อาหารทั่วไปนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นฟิล์มยืดหรือเขาเรียกว่าพลาสติก wrap นะครับ ไว้ wrap อาหาร wrap ของนะครับ ทีนี้มาดูคุณสมบัติมันนะครับ เจ้าตัวฟิล์มยืดเนี่ยจะมีคุณสมบัติเหนียวยืดหยุ่นได้ดีกว่าถุงนี้นะครับ ก็คือคุณสมบัติเนี่ยจะใกล้เคียงกับเจ้าเทปพันเกลียวนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเอาเจ้าฟิล์มยืดเนี่ยไป test นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ test นะครับ ครับวิธีการ test นะครับ ผมก็จะใช้ท่อ พี วี ซี นะครับที่เป็นข้อต่อตรงนะครับ เกลียวสองทางนะครับ ทั้งด้านซ้ายและก็ด้านขวาเป็นเกลียวตัวผู้นะครับ ด้านซ้ายเดี๋ยวผมจะพันเจ้าตัวเทปพันเกลียวนี้นะครับ ส่วนด้านขวาผมก็จะพันเจ้าตัวฟิล์มยืดตัวนี้นะครับ แล้วก็เสร็จแล้วนำตัวเกลียวไปประกอบนะครับ แล้วก็เปิดแรงดันน้ำนะครับ ดูว่าเมื่อได้รับแรงดันน้ำเนี่ย เจ้าฟิล์มยืดเนี่ยจะรั่วหรือเปล่านะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ครับโดยผมได้พันเทปพันเกลียวอีกด้านหนึ่งไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ฝั่งนี้ผมก็จะใช้ฟิล์มยืดนะครับพันนะครับ ก็ตอนพันก็จะพยายามดึงให้ตึงๆนะครับ พันหลายรอบเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่ากลัวจะไม่แน่นนะครับโอเคพันเสร็จแล้วก็ผมก็นำกรรไกรมาตัดส่วนที่เกินออกนะครับที่ปลายนะฮะ ครับจะสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเช็ควาล์วทองเหลืองเนี่ย จะมีท่อ พี วี ซี ต่ออยู่นะครับ ตัวเกลียวของท่อ พี วี ซี ที่ต่ออยู่เนี่ยผมก็ใช้เทปพันเกลียวนะครับพันเข้าไปนะครับ ก็จะสามารถ ใช้เทสควบคู่กันไปได้อีกทางหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ นำ ตัวเกลียวที่เราพันด้วยฟิล์มยืดนะครับมาขันเข้าไปในตัวเช็ควาล์วทองเหลืองนะครับ เนื่องจากท่อมีขนาดใหญ่นะครับประแจเลื่อนผมไม่สามารถที่จะ ถ่างปากออกจับได้นะครับ ก็เลยต้องใช้ ซี แคป นะครับมาช่วยในการขันนะครับ ก็ต้องขออภัยที่ใช้เครื่องมือ ไม่ถูกประเภทนะครับ จากนั้นก็นำมาประกอบเข้ากับระบบท่อน้ำประปาของบ้านนะครับ ครับตอนนี้ผมก็ได้เปิดปั๊มอัดน้ำเข้ามานะครับ แล้วผมก็ทำการ ปิดวาล์วนะครับ ไม่ให้น้ำโฟลว์ออกนะครับ ให้มีแรงดันน้ำอัดอยู่นะครับ ในตัวเช็ควาล์วนะครับ ในตัวเกลียวนะครับ นะ ก็จะสังเกตว่า ไม่มีน้ำรั่วออกมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้าน ที่เราพันด้วยเทปพันเกลียวนะครับ หรือทางด้านที่เราพันด้วยฟิล์มยืดนะครับ
ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับผล test นะครับ ก็เห็นแล้วนะครับว่า เจ้าฟิล์มยืดเนี่ยช่วงแรกเนี่ยก็จะใช้งานได้ปกตินะครับ แต่ผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะเริ่ม เห็นว่ามีน้ำรั่วซึมออกมานะครับ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากมายนะครับ ก็ชั่วโมงหนึ่งก็ประมาณหนึ่งหยดนะครับ ก็ถือว่าน้อยมากนะครับ แต่ยังไงก็ไม่ได้สนับสนุนให้เราใช้ฟิล์มยืดในการ พันเกลียวนะครับ เพราะว่ายังไงของมาตรฐานของที่ผลิตมา เพื่อวัตถุประสงค์ ในการพันเกลียวเนี่ยนะครับ ก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าในกรณีที่ เราใช้งานชั่วคราว temporary นะครับ เป็นงานที่เรา ต้องใช้ณเดี๋ยวนั้น เราต้องประกอบณเดี๋ยวนั้นนะครับ แล้วก็อาจจะใช้อีกแค่ ชั่วคราวนะครับหนึ่งเดือนนะครับห้าวันสิบวันนะครับ แล้วก็ ถอด ออกแล้วก็ไปใช้เทปพันเกลียวแทนนะครับ ก็สามารถใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ดูมาจนจบนะครับ ก็ ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่ ติดตามคลิปเราจนจบนะครับ แล้วก็ หวังอย่างยิ่งว่าจะช่วยกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ